ข่าวดีสำหรับผู้รักในเสียงเพลง เพราะวันนี้เรามีกิจกรรมให้ทุกท่านได้ร่วมสนุก ลุ้นรับของรางวัลที่ใครได้ไปก็ต้องร้องว้าว นั่นก็คือ AJ Music Box รุ่นลูกกตัญญูที่บรรจุเพลงลิขสิทธิ์ถึง 700 เพลง กติกาง่ายๆเพียงคุณเข้าไปกดไลค์แฟนเพจ SatAnswer แล้วร่วมแสดงความคิดเห็นว่า หากคุณได้เป็นเจ้าของ AJ Music Box จะมีความสุขราวกับว่า
ถ้าผมได้เป็นเจ้าของ AJ Music Box มันคงทำให้ผมมีความสุขราวกับว่า ผมได้ขึ้นไปปลดทุกข์อยู่บนยอดดอยยามพระอาทิตย์ตกดิน ฮ่าช่างมีความสุขจริง ๆ เลย
ถ้าผมได้เป็นเจ้าของ AJ Music Box เครื่องนี้เมื่อไหร่ ไม่ว่าที่ไหนๆ มันก็จะทำให้ผมมีความสุขใจได้ทุกที่ทุกเวลาเลยล่ะครับ ตำรวจมาผมไปก่อนแล้วครับ
คำตอบที่โดนใจทีมงานมากที่สุดจะได้รับ AJ Music Box รุ่นลูกกตัญญูเครื่องนี้ไปเลยจำนวน1รางวัล ประกาศผลวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้นะครับ